ริมฝั่งโขงครับเมืองมุกดาหาร ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้คือการซ้อม พายเรือเพื่อเตรียมแข่งในช่วงออกพรรษาแล้วฮะ นี่ครับ ว่ายไม่ใช่ว่ายครับ พายเรือทวนน้ำกันเลยนะครับน้ำที่ไหลแรงไหลเชี่ยวด้วยนะครับดู ฝั่งนู้นก็จะเป็นสะพานมิตรภาพครับ มีเมฆสีทองเลย เมฆสวยมากนะครับ ฝั่งนู้นก็สวรรณเขต น้ำไหลค่อนข้างแรงนะครับ เรือเตรียมพร้อม บรรยากาศยามเย็น ริมแม่น้ำโขงครับตอนนี้ผมอยู่ที่วัดศรีมงคลเหนือ มานั่งดูแม่น้ำโขงไหลเล่นๆนะครับมานั่งเล่นดูแม่น้ำโขงไหล แล้วก็ดูวิวรับลมครับ เมฆสะพานตรงนี้ก็ มีชาวบ้านนั่งอยู่นะครับ คุยกัน รับชมกันประมาณนี้ครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ เข้ามารับชมบรรยากาศริมแม่น้ำโขง ชิลๆ ฝั่งมุกดาหารนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ถ่ายสั้นๆ ถ่ายเล่นๆครับ สวัสดีครับ